เดี๋ยวค่ะ ตามระเบียบในสัญญาร่วมลงทุน หุ้นส่วนทั้งเก้าคน ต้องมีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงพร้อมกันทั้งหมด ตัดอากีทาออกไปหนึ่งเพราะไม่สามารถโหวตให้ตัวเองได้ ก็ยังเหลือคุณลุงสุเมธกับคุณพ่อ ถือว่าไม่ครบองค์ประชุมค่ะ
เยี่ยมมาก
แล้วคุณสุเมธป่วยติดเตียงเนี่ย จะหามาได้ไง
ก็ต้องรอให้ท่านมอบอำนาจให้กับทายาทอย่างถูกต้องค่ะ
ท่านประธานประสบอุบัติเหตุครับ
คุณพ่อ
ตำรวจควบคุมเพลิงไว้ได้เมื่อประมาณ ยี่สิบ นาทีก่อน ตำรวจตรวจสอบพบว่าทะเบียนรถคันที่ไหม้ไม่หมดเป็นรถของนายโภคินอันธรรมรงค์เจ้าของบริษัทเฟอร์นิเจอร์ยักษ์ใหญ่ เอ ที เบื้องต้นพบศพผู้เสียชีวิตสองศพ แต่แรงระเบิดทำให้ร่างละเอียดจนไม่สามารถระบุได้ว่าผู้ตายเป็นใครในตอนนี้ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเคลื่อนย้ายชิ้นส่วนของศพไปที่กองพิสูจน์หลักฐาน สันนิษฐานในเบื้องต้นว่าน่าจะเป็นการฆาตกรรมค่ะ
คุณพ่อ
เฮ้ยคุณคุณคุณอย่า
คุณพ่อ
อย่าครับคุณอย่าครับอย่าครับ
ปล่อยค่ะฉันจะไปหาคุณพ่อ
อย่าครับอย่าครับคุณ
ปล่อย
คุณใจเย็นก่อนนะครับ
คุณพ่อ คุณพ่อ
ภรรยาคุณโภคิน
คุณตา แล้วคุณคินล่ะคะ
จะมาดูผลงาน ที่แกกับไอ้ชู้สารเลวทำกับพ่อฉันอย่างนั้นเหรอ
เดี๋ยวสิคะคุณตานี่มันอะไรกันคะ แล้วคุณคินล่ะ
ผู้หญิงคนนี้คือฆาตกร เขาร่วมมือกับชูฆ่าพ่อฉัน หวังให้ชูบริษัทอันทำลง
ไม่จริงนะคะไม่จริงนะทุกคนฉันไม่เคยนอกใจคุณคินไม่จริงฉันถูกใส่ร้ายทุกคนฉันถูกใส่ร้าย
ช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะว่าชู้เป็นใคร
ไม่จริง
รองกรรมการผู้จัดการบริษัทอันทำลง นายกรีธา
ใช่เรื่องจริงหรือเปล่าคะเรื่องที่เป็นชู้ตอบหน่อยค่ะจริงไหมคะช่วยตอบหน่อยค่ะ เรื่องจริงไหมคะ
ไม่จริง
ฝากถึงไอ้ฆาตกรชั่ว ฉันไม่มีวันให้อภัยมัน